เอาค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้มี FC ทักท้วงเข้ามาว่า แม่ครัวยังบ่ทันได้ตามเซียนพิษณุโลกเด้อว่าซั่นเซียนพิษณุโลกนี่มาแบบใดสามตัวมาสองตัว นี่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรของเซียนพิษณุโลกโดยตรง ให้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคือการเพิ่นให้ต่องวดมา โอ้ คือเต็ม นี่คือเพิ่นให้ต่องวดมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเซียนพิษณุโลก หลังจากนั้นก๊อกสองของเพิ่นนี่คืองวดที่ผ่านมายังบ่ทันให้แต่พ่อ FC ทักท้วงเข้ามา เพิ่นสิให้ชนกันบ่ค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ ไม่น่าล่ะเมื่อวานนี้ FC ทักท้วงเข้ามาเซียนพิษณุโลกน่ะสามตัวมาสองตัวหรือมาสามตัวยังบ่ได้เด้อแม่สิน <laughs> แม่ครัวยังงงอยู่เลยว่าเอ้ายังไม่ได้บอกก็เลยทักถามพี่วันนี้แหละ
ผมว่าจะมาเอาโค้งสุดท้ายด่วนๆ
เออใช่
30
ใช่เป็นสายด่วน เพราะว่าของพี่น่ะ มันแค่สามหางมาสองหาง หรือว่ามาสามตัวเนาะพี่เนาะของพี่น่ะ เอามาแล้ว
สามตัวมาสองตัว
มาแล้วจัดเลยค่ะ สายด่วน
มันชนกับสูตรที่หนึ่ง
ใช่ งวดที่ผ่านมาก็ปนเหมือนกันพี่
ชนกันกับสูตรที่หนึ่ง
ค่ะ
ใช่งวดที่ผ่านมาก็ชนงวดนี้ก็ชน
เรือ
งวดนี้ชนสามสูตร
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแ
ทั้งสามสูตรได้ตัวเดียวกัน
ม่ครัวเขียนก่อน โอเค จัดมาเลยค่ะพี่
รอบนี้ไม่รู้ว่า จะเหมือนงวดที่ผ่านไปไหม
อ่า ก็ไปตามสูตรมันบอกพี่
6 6 0วิ่ง6กับ0เหมือนกัน
วิ่งบน เป็นบนเนาะพี่เนาะ
ครับบนอย่างเดียว วิ่ง6กับ0ชนกันที่สูตรหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ใช่
ชนกัน3สูตรอ่ะ
6 กับ 0ค่ะ
6 6 0
6 6 0
3ตัวมา2ตัว
ค่ะ อ๋อ มันเป็น660ที่เด่นมาบอกพี่
ใช่ก็สูตรที่1มันได้60 2ตัว
อ๋อ รอบนี้น่าจะเป็น660
รอบนี้3ตัวมา2ตัวก็เป็น660
อืม โอเค
จับคู่นี่มีขึ้นมีลงนะแบบเพิ่มแต้มลงแต้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
66 60
660
2ตัวนะ66กับ60
เอาจับ3ตัวไปแล้ว <laughs>
เอา3ตัวก็ได้แล้วก็คอย ตัด
อืม3ตัวจัดไปแล้ว660
ก็ ผมก็เน้น660แต่จะเอา2ตัวก่อนไง
โอเค เอา3ตัวก่อนพี่ เพราะว่าแม่ครัวเขียน3ตัวไปแล้ว
ขอ3ตัวก่อน
อ่า
960
960
760
760ค่ะ
3ตัวจะมี3หาง
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็น2ตัวอีก4หาง
ค่ะ
62 65 69
62 65 69
66 60
66 60มันมี5หาง
ครับ
ค่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้ม66ก็กระดกเป็น9
ค่ะ
สองตัวล่าง มันมีอีกสูตรหนึ่งแต่มันก็ชนกันสูตร ที่ให้คุณไปแล้วสองหาง
ค่ะ
ล่างนี้วิ่ง8กับ0
ล่าง วิ่ง
จะมีอยู่สี่หาง
8กับ0ค่ะ
18 28
18 28
10 20
10 20เคค่ะ
สองตัวบนสองตัวบน ฝากไปหางหนึ่ง94
94เนาะ
สองตัว ครับสองตัวบนฝากไปหางหนึ่ง94
โอเคค่ะ ไปเน้นหนักที่ตัวไหนดีพี่ ชุด3ตัวก่อนนะ
สามตัวนี้ก็จะเป็น
ให้เหม็นกระดูก
660 960
2ตัว
สองตัวก็จะเป็น60 69ได้96ไม่ใช่69
แต่พี่จัดมา69นะ
69ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ พี่จัดมา69เพราะว่าพี่จัดแค่62 65 69 66แล้วก็60ตัวฝากมี94ค่ะ ส่วน2ตัวข้างล่างส่วน2ตัวข้างล่างค่ะ
สองตัวข้างล่าง 28 กับ 02
ขีดเส้นใต้คือตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขีดเส้นใต้เส้นใต้นี่คือเน้นถ้าออกถูกก็คือวงกลม เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับสายด่วน
ไปที่ 60
ค่ะ เน้นไปที่ 60 ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะเซียนพิษณุโลก แดดร้อนไหมวันนี้แดดร้อนไหม
ตอนนี้ยังไม่ร้อน
เหรอ
ที่คุณโทรมาทีแรกไม่ได้รับลูกค้ามาพอดีเลย
อ๋อ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับแนวทางค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันสำหรับ สายของพิษณุโลกเนาะค่ะ เป็นสายด่วนเพราะว่า ตัวเลขของเพิ่นมาชุดนี้เสียมาด่วนๆ แต่ว่ารอบนี้มีหลายหางจักหน่อย นี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องสำหรับเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะ เด่นบนมา 662 เข้าที่ 62 ตรงๆ จับคู่กับพลาดไปนิดนึงเกือบแตก 662 จับคู่คือเข้า 62 เน้นๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามารอบนี้เพิ่นเน้นให้สองหางสามตัวเน้น 660 960 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นกะมาตัวเก่าซ้ำๆ ซ้ำมาตัวเก่าพี่น้อง ผิดแต่สอง เพิ่นวิ่งมา 606 อ่ะ ส่วนสองตัวก็มี 62 65 69 66 60 ตัวฝากก็คือ 94 เน้นที่ 69 กับ 60 เด้อค่ะพี่น้องสำหรับสองหาง สองตัวเนาะค่ะสำหรับสองตัว ส่วนล่างเพิ่นวิ่ง 8 กับ 0 จับคู่มี 18 28 10 20 เน้นที่ 28 กับ 20 อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับ FC ทักท้วงเข้ามาอยู่แม่ครัวว่ามันแม่ครัวเอาเบิดแล้ว เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณผู้ทักท้วงเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะสำหรับสายด่วนพิษณุโลก พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ให้ทุกท่านโชคดีกับสายด่วนเซียนพิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแม่ครัวสวัสดีค่ะ